โลกเรากำลังเปลี่ยนไปใช้พลังงานสะอาดกันมากขึ้นนะครับ แต่เคยคิดไหมครับว่า พอมีพลังงานเยอะๆ จากแดดจากลมแล้วเนี่ย เราจะเก็บมันไว้ใช้ตอนกลางคืน หรือตอนลมสงบได้ยังไงแบตเตอรี่ที่เราใช้ใช้กันอยู่ อาจจะยังไม่ใช่คำตอบสุดท้าย ตอนนี้มีเทคโนโลยีใหม่เข้ามาครับ เขาว่าปลอดภัยกว่า ทนกว่า จริงหรือเปล่า วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันที่บริษัทหนึ่งครับ ชื่อ EOS Energy Enterprises หรือ EOSE เขากำลังเดิมพันกับเทคโนโลยีแบตเตอรี่แบบใหม่นี้เลย เราจะมาดูกันในมุมของนักลงทุนเน้นคุณค่า ว่ามีอะไรน่าสนใจ แล้วก็มีความเสี่ยงตรงไหนบ้าง
ใช่ค่ะ เราจะมาดูกันตั้งแต่ตัวธุรกิจเขาเลย เทคโนโลยีที่ใช้ จุดแข็งข้อได้เปรียบต่างๆ รวมถึงเรื่องการบริหารความเสี่ยง แล้วก็ลองประเมินดูค่ะว่า โอกาสกับความท้าทายของ EOSE เนี่ยอยู่ตรงไหนกันแน่
งั้นเริ่มที่ตัวธุรกิจหลักก่อนเลยครับ EOS นี่เขาขายอะไรกันแน่ครับ ไอ้แบตเตอรี่สังกะสีน้ำเนี่ยมันคือยังไงเหรอครับ
ค่ะ EOSE เขาพัฒนาแล้วก็ผลิตแบตเตอรี่นะคะสำหรับเก็บพลังงานเยอะๆ เลยระดับ Grid Scale หรือระดับโครงข่ายไฟฟ้าค่ะ รุ่นเด่นๆเขาชื่อ C3 หรือ Zinc เทคโนโลยีหลักคือใช้สังกะสีน้ำค่ะ หรือ Aqueous Zinc แทนที่จะเป็นลิเธียมไอออนที่เราคุ้นเคยกัน
อ๋อ สังกะสีกับน้ำ
ใช่ค่ะ หลักการก็คือใช้ปฏิกิริยาเคมีไฟฟ้าระหว่างสังกะสีที่มันไปชุบตัวบนขั้วไฟฟ้า กับสารละลายอิเล็กโทรไลต์ที่มีน้ำเป็นส่วนประกอบหลัก ตอนชาร์จกับตอนคายไฟอะค่ะ
ครับ แล้วจุดเด่นที่เขาชูมาก ๆ เลยคืออะไรครับ ที่มันต่างจากลิเธียมทั่วไป
ประเด็นหลักที่ EOSE เน้นมากๆเลยก็คือเรื่องความปลอดภัยค่ะ เพราะส่วนประกอบหลักมันเป็นน้ำใช่ไหมคะ มันก็เลยไม่ติดไฟง่ายเหมือนลิเธียม
อ๋อ ครับครับ อันนี้เป็นประเด็นใหญ่เลยเรื่องความปลอดภัย
ใช่ค่ะ ลดความกังวลเรื่องไฟไหม้ไปได้เยอะเลย แล้วเขาก็เคลมว่าคายประจุได้ลึกมาก ๆ ถึง 100%เลยนะคะ หรือ 100% depth of discharge
100%เลยเหรอครับ
ค่ะ โดยที่ไม่ค่อยกระทบอายุการใช้งานเท่าไหร่ แล้วก็ออกแบบมาให้ใช้ได้นานนะคะ ประมาณ 20 ปี หรือราวๆ 6,000 รอบชาร์จ
โห 20 ปี
อันนี้เป็นข้อมูลตอนที่ทางกระทรวงพลังงานสหรัฐหรือ DOE เขาประเมินตอนอนุมัติเงินกู้อะค่ะ
ครับครับ
คุณสมบัติพวกนี้แหละค่ะ ที่ทำให้มันน่าจะเหมาะกับการเก็บพลังงานระยะยาว หรือที่เรียกว่า LDES Long Duration Energy Storage คือช่วง 3-10 ชั่วโมงขึ้นไป
อ๋อ คือนานกว่าแบตทั่วไป
ใช่ค่ะ ซึ่งเป็นช่วงที่ลิเธียมไอออนอาจจะเริ่มไม่ค่อยคุ้ม หรือมีความเสี่ยงเรื่องความปลอดภัยมากกว่า ถ้าต้องใช้งานนานขนาดนั้น
ฟังดูมีข้อดีน่าสนใจเลยครับ แล้วเรื่องการผลิตล่ะครับ ตอนนี้ขยายไปถึงไหนแล้ว เห็นว่ามีโครงการใหญ่ด้วย
ใช่ค่ะ ตอนนี้เป็นช่วงสำคัญมาก ๆ เลย คือกำลังขยายโรงงานใหญ่ ชื่อโครงการ Amaze อยู่ที่เมือง Turtle Creek ในเพนซิลเวเนียค่ะ
ครับ
โครงการนี้ได้แรงหนุนสำคัญเลย คือมีการค้ำประกันเงินกู้จาก DOE นะคะ ผ่านโครงการ Title 17 วงเงินก็เยอะอยู่ค่ะ ประมาณ 303 ล้านดอลลาร์
300 ล้านเหรียญ
ใช่ค่ะ เพื่อเร่งขยายกำลังการผลิตให้ได้เป้าหมายประมาณ 8 กิกะวัตต์ชั่วโมงหรือ GWH ภายในปี 2027 ค่ะ แต่ว่าเงินกู้ก้อนนี้เขาไม่ได้ให้มาทีเดียวนะคะ
เอ้าเหรอครับ
ค่ะ เขาจะทยอยให้เป็นงวดๆ ตามความคืบหน้าหรือที่เรียกว่า milestones อะค่ะ
อ๋อ ต้องทำได้ตามเป้าก่อน
ใช่ค่ะ ผูกกับทั้งเรื่องประสิทธิภาพการผลิตจริง ๆ แล้วก็ยอดขายที่ทำได้จริงด้วย การที่ EOSE เขาเบิกเงินงวดใหม่ๆ ได้เรื่อยๆ ในปี 2025 เนี่ย อย่างล่าสุดก็รวมๆ ประมาณ 91 ล้านดอลลาร์ถึงกลางปี ก็ถือเป็นสัญญาณบวกนะคะ ว่าน่าจะทำได้ตามเกณฑ์เบื้องต้นที่ DOE ตั้งไว้ แต่ก็ยังต้องพิสูจน์ตัวเองต่อไปเรื่อยๆ ค่ะ ในงวดต่อๆ ไป
การขยายโรงงานก็ดูมีความคืบหน้านะครับ แต่ถ้าเรามาดูที่ผลประกอบการจริงๆล่ะครับ ตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงบ้าง ประเด็นนี้น่าสนใจเลยครับ ลองเจาะลึกกันหน่อย
ค่ะ ถ้าดูตัวเลขล่าสุดเลย อย่างไตรมาส 2 ปี 2025 เนี่ย รายได้อยู่ที่ประมาณ 15 ล้านดอลลาร์ ก็ยังไม่เยอะมากนะคะ เมื่อเทียบกับขนาดโครงการ
อืม ครับ
แต่ที่อาจจะน่ากังวลหน่อยก็คือยังขาดทุนสุทธิอยู่ค่อนข้างเยอะค่ะ ประมาณ 223 ล้านดอลลาร์
หูขาดทุนเยอะเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ ถึงแม้บริษัทจะบอกว่ามียอดสั่งซื้อรอส่งมอบหรือ backlog เยอะมากก็ตาม อันนี้มันสะท้อนภาพของบริษัทที่กำลังเร่งโต แต่ก็ต้องลงทุนสูงมากๆ แล้วก็ยังอยู่ในช่วงที่เรียกว่าเผาเงินสดอยู่อะค่ะ
ครับครับ เข้าใจได้
ความท้าทายใหญ่หลวงเลยคือต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าจะเปลี่ยนไอ้ backlog ที่ว่าเยอะๆเนี่ยให้กลายเป็นรายได้จริง ๆ แล้วก็ที่สำคัญกว่านั้นคือกระแสเงินสดจริง ๆ ได้ตามแผนหรือเปล่า ในช่วง4-6 ไตรมาสข้างหน้านี้แหละค่ะ
แล้วมีปัจจัยภายนอกอย่างอื่นมาช่วยหนุนเขาบ้างไหมครับ
มีตัวช่วยสำคัญอยู่ค่ะ คือกฎหมาย Inflation Reduction Act หรือ IRA ของสหรัฐ
อ๋อ IRA ที่ดัง
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะมาตรา 45X อันนี้จะให้เครดิตภาษีสำหรับการผลิตแบตเตอรี่ในอเมริกา
ๆ ครับ ช่วยได้เยอะไหมครับ
ช่วยได้เยอะค่ะ แต่จุดสำคัญคือเครดิตภาษีเนี่ยเขาจะคิดจากหน่วยที่ขายและส่งมอบได้จริงในปีภาษีนั้นๆนะคะ
อ๋อ ไม่ใช่แค่ผลิตเก็บไว้
ไม่ใช่ค่ะ ต้องขายได้จริง ส่งมอบจริงถึงจะได้รับสิทธิ์ ดังนั้น EOSE ก็ต้องเร่งทั้งผลิตแล้วก็ส่งมอบให้ได้ตามเป้าถึงจะได้รับประโยชน์จากตรงนี้เต็มที่ ซึ่งถ้าทำได้ มันก็จะช่วยลดแรงกดดันเรื่องต้นทุนได้มากเลยค่ะ โดยเฉพาะเมื่อการผลิตมันไปถึงระดับ GWT จริง ๆ แล้ว
เข้าใจครับ แปลว่าทุกอย่างมันผูกกันไปหมดเลย ทั้งผลิตขาย แล้วก็ได้ประโยชน์จากนโยบายภาครัฐ ทีนี้มาถึงจุดที่น่าสนใจมาก ๆ เลยครับ อะไรคือสิ่งที่ทำให้ EOSE เขาแตกต่าง หรือเป็นเหมือนคูเมืองที่คู่แข่งอาจจะตามทันได้ยากครับ
ถ้ามองเรื่องคูเมืองนะคะ คิดว่ามันเป็นการผสมกันของหลายอย่าง อย่างแรกเลยก็คือตัวเทคโนโลยีและความปลอดภัยนี่แหละค่ะ การที่ใช้สังกะสีกับน้ำเนี่ย นอกจากจะแก้ปัญหาเรื่องไฟไหม้ที่น่ากังวลในลิเธียมแล้วนะคะ มันยังเลี่ยงการใช้วัตถุดิบที่แบบ อาจจะมีประเด็นขัดแย้ง หรือราคาผันผวนสูงอย่างลิเธียมหรือโคบอลต์
ครับครับ พวกแร่หายากอะไรพวกนั้น
ใช่ค่ะ ทำให้มันอาจจะเหมาะกับการติดตั้งในที่ที่ต้องการความปลอดภัยสูงๆ เช่น ในชุมชน หรือในอาคาร แล้วก็อาจจะส่งผลดีต่อค่าเบี้ยประกันในระยะยาวด้วยนะคะ อันนี้ถือเป็นข้อได้เปรียบเชิงโครงสร้างเลย ถ้าพิสูจน์เรื่องความทนทานจริง ๆ ได้นะคะ
อืม น่าสนใจครับ
อย่างที่ 2 ก็คือการสนับสนุนจาก DOE และสเกลการผลิตค่ะ การที่ได้เงินกู้ก้อนใหญ่จาก DOE เนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องเงินทุนดอกเบี้ยต่ำนะคะ แต่มันเหมือนเป็นตราประทับความน่าเชื่อถือจากภาครัฐไปด้วย
เหมือนมีคนรับรองให้
ประมาณนั้นเลยค่ะ ซึ่งมันก็สร้างกำแพงให้คู่แข่งรายใหม่ๆ โดยเฉพาะพวกสตาร์ทอัพที่จะหาเงินทุนระดับนี้ได้ยากกว่ามากๆ ต้องมีเทคโนโลยีกับแผนธุรกิจที่แข็งแกร่งจริง ๆ ถึงจะได้การสนับสนุนระดับนี้ แล้วก็อย่างที่ 3 คือ การวางตำแหน่งตัวเองในตลาด LDES หรือการกักเก็บพลังงานระยะยาวช่วง 3-10 ชั่วโมงเนี่ยค่ะ ตลาดนี้กำลังโตเร็วมาก เพื่อมารองรับพลังงานหมุนเวียนที่มันไม่แน่นอน ถ้า EOSE ทำเรื่องต้นทุนกับความน่าเชื่อถือได้ตามที่เขาบอกไว้ ตลาดนี้ยังมีช่องว่างให้โตได้อีกเยอะเลยค่ะ แล้วก็อาจจะไม่ต้องไปแข่งตัดราคาโดยตรงกับลิเธียมเหมือนในตลาดระยะสั้น
แต่ว่าเทคโนโลยีสังกะสีนี่ก็ถือว่ายังใหม่มากๆนะครับ เมื่อเทียบกับลิเธียมที่ใช้กันมานาน ประสิทธิภาพ ความทนทานจริง ๆ ในระยะยาว ที่ไม่ใช่แค่ในแลบเนี่ย มันจะสู้กับสิ่งที่ตลาดเขาคุ้นเคยได้จริงๆหรอครับ
นั่นเป็นคำถามสำคัญมากเลยค่ะ แล้วก็เป็นความเสี่ยงที่ต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดเลย การพิสูจน์ตัวเองในสนามจริง หรือ Field Validation เนี่ยคือหัวใจสำคัญเลยค่ะ ต้องมีข้อมูลการใช้งานจริงนานๆ เท่านั้นถึงจะสร้างความมั่นใจให้ลูกค้ากลุ่มใหญ่ ๆ ได้
อืม
คูเมืองที่ว่ามันเนี้ยมันจะแข็งแกร่งจริง ๆ ก็ต่อเมื่อเทคโนโลยีมันพิสูจน์ตัวเองได้ในการใช้งานจริง ไม่ใช่แค่บนกระดาษหรือ spec sheet เท่านั้นค่ะ
ครับ แล้วเรื่องการบริหารจัดการเงินทุนล่ะครับ ในช่วงที่ต้องใช้เงินเยอะมากๆ เพื่อขยายโรงงานแบบนี้ เขามีวินัยทางการเงินแค่ไหนครับ
ค่ะ ถึงแม้จะมีเงินกู้จาก DOE มาช่วยแล้วนะคะ แต่ว่าช่วงกลางปี 2025 ที่ผ่านมา EOSE ก็ยังต้องระดมทุนเพิ่มอีกนะคะ ประมาณ 336 ล้านดอลลาร์
อ้าว ระดมเพิ่มอีก
ใช่ค่ะ ผ่านการออกหุ้นเพิ่มทุน แล้วก็หุ้นกู้แปลงสภาพ เพื่อมาเสริมสภาพคล่อง แล้วก็ใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียนสำหรับโรงงาน Amaze เนี่ยแหละค่ะ การระดมทุนเพิ่มเนี่ยมันก็ช่วยลดความเสี่ยงเรื่องสภาพคล่องระยะสั้นได้จริงนะคะ แต่ก็ต้องแลกมาด้วยสิ่งที่เรียกว่า dilution
ครับ สัดส่วนหุ้นลดลง
ใช่ค่ะ คือสัดส่วนการถือหุ้นของผู้ถือหุ้นเดิมมันลดลง ซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่นักลงทุนอาจจะต้องยอมรับในบริษัทที่กำลังโตเร็วๆ แบบนี้ค่ะ แล้วอย่างที่บอกไปตอนต้น การเบิกเงินกู้ DOE มันผูกกับ milestones ที่ค่อนข้างเข้มงวดนะคะ ทั้งเรื่องการผลิตยอดขาย
ครับ
การที่เขาเบิกได้ต่อเนื่องมันก็เป็นสัญญาณดีแหละค่ะ แต่ก็แปลว่าบริษัทอยู่ภายใต้แรงกดดันที่ต้องทำให้ได้ตามเป้าตลอดเวลา ถ้าเกิดสะดุดขึ้นมามันก็อาจจะกระทบแผนการเงินโดยรวมได้เลย
แล้วการสื่อสารกับนักลงทุนเรื่องตัวเลขสำคัญสำคัญพวกนี้ล่ะครับ เขาทำได้โปร่งใสดีไหมครับ
ผู้บริหารก็เริ่มให้แนวโน้มรายได้ที่ดีขึ้นนะคะ แต่ก็ยังยอมรับอยู่ว่ายังขาดทุนอยู่ สิ่งที่นักลงทุนจับตาดูมาก ๆ เลยก็คือตัวชี้วัดสำคัญอย่างเช่นอัตรากำไรขั้นต้นหรือ gross margin ค่ะ
ครับ ตัวนี้สำคัญ
ใช่ค่ะ ซึ่งตอนนี้มันยังติดลบอยู่ แล้วก็ต้นทุนต่อหน่วยพลังงานหรือ cost per kilowatt hour บริษัทจำเป็นต้องแสดงให้เห็นถึงพัฒนาการที่ชัดเจนมาก ๆ ของตัวเลขพวกนี้ค่ะ เพื่อสร้างความเชื่อมั่นว่ากำลังจะไปสู่การทำกำไรได้จริง ๆ นะ ไม่ใช่แค่ขาดทุนไปเรื่อย ๆ
ฟังดูมีทั้งโอกาสแล้วก็ความท้าทายใหญ่หลวงเลยนะครับ อะไรคือความเสี่ยงหลัก ๆ ที่นักลงทุนต้องพิจารณาเป็นพิเศษเลยครับสำหรับ EOSE
มีหลายด้านเลยค่ะ ที่ต้องจับตาดูใกล้ชิดมาก ๆ แต่ถ้าให้สรุปเป็นความเสี่ยงสำคัญสำคัญนะคะ ก็น่าจะมีประมาณนี้ค่ะ ข้อแรกเลยคือความเสี่ยงด้านการปฏิบัติการและการขยายกำลังผลิต หรือ execution risk ค่ะ
ครับ การลงมือทำจริง
ใช่ค่ะ การเปลี่ยนจากลายผลิตเล็ก ๆนำร่องไปสู่การผลิตระดับ GWH เต็มรูปแบบเนี่ย มันซับซ้อนมาก ปัญหาเรื่อง yield หรืออัตราของของที่ผลิตทั้งหมดเนี่ย ถ้ามันต่ำกว่าที่คาดไว้ หรือต้นทุนการผลิตมันไม่ลดลงตามแผนที่วางไว้เนี่ย อาจจะกระทบกำไรแล้วก็ความสามารถในการแข่งขันอย่างรุนแรงเลยค่ะ การควบคุมคุณภาพในสเกลใหญ่ ๆ ก็ท้าทายมาก ข้อ 2 คือการยอมรับของตลาดและความน่าเชื่อถือค่ะ ถึงเทคโนโลยีจะดูดี แต่ลูกค้ากลุ่มใหญ่ ๆ เขาก็ยังคุ้นเคยกับลิเธียมไอออนมากกว่าอยู่ดี
ใช่ครับ ใช้กันมานาน
EOSE ต้องใช้เวลาแล้วก็ต้องใช้ข้อมูลจริงจากการติดตั้งใช้งานจริง เพื่อพิสูจน์ความน่าเชื่อถือความทนทานในระยะยาว ตามที่เขาอ้างไว้คือ 20 ปีนะคะ
อืม
การแข่งขันด้านราคาต่อหน่วยพลังงานหรือ Levelized Cost of Storage LCOS ก็ยังเป็นปัจจัยสำคัญอยู่ดีค่ะ ต้องทำให้แข่งขันได้จริง ข้อ 3 สถานะทางการเงินและเงื่อนไขเงินกู้ค่ะ การที่ต้องพึ่งพาเงินกู้จาก DOE แล้วก็เจ้าหนี้เอกชนเนี่ย ก็หมายความว่าบริษัทต้องทำตามเงื่อนไขที่เข้มงวดมากๆ
ครับ
ถ้าเกิดการส่งมอบสะดุด หรือคุณภาพสินค้ามีปัญหา อาจจะกระทบความสามารถในการเบิกเงินกู้งวดต่อไปได้ หรืออาจจะต้องไปหาเงินทุนเพิ่มด้วยวิธีอื่น ที่อาจจะทำให้เกิด dilution หนักขึ้นไปอีก แล้วก็ข้อ 4 ความไม่แน่นอนของนโยบาย และการพึ่งพามาตรา 45X ค่ะ
อ๋อ เรื่องเครดิตภาษี
ใช่ค่ะ เครดิตภาษี IRA 45X เนี่ยช่วยได้มากก็จริง แต่การจะได้เงินสดมา มันขึ้นอยู่กับยอดขายที่เกิดขึ้นจริงในปีนั้นๆ ถ้าผลิตหรือส่งมอบล่าช้า เงินส่วนนี้ก็จะมาช้าด้วย นอกจากนี้การเปลี่ยนแปลงนโยบายในอนาคต ก็เป็นความเสี่ยงที่มองข้ามไม่ได้เหมือนกันค่ะ
โห ดูเหมือนว่าความเสี่ยงส่วนใหญ่มันจะไปกองอยู่ที่ความสามารถในการทำจริงให้ได้ตามแผนเลยนะครับ ทั้งเรื่องผลิต เรื่องขาย เรื่องคุมต้นทุน
ถูกต้องเลยค่ะ เป็นความเสี่ยงด้าน execution หรือการลงมือทำให้สำเร็จ ซึ่งมันสูงมากจริง ๆ ในธุรกิจที่ต้องสร้างโรงงานใหญ่ ๆ แล้วก็ต้องแข่งในตลาดที่เปลี่ยนแปลงเร็วแบบนี้ค่ะ
และทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไงครับ ในมุมมองของนักลงทุนเน้นคุณค่า ราคาหุ้นปัจจุบันแถวๆ 14-15 ดอลลาร์ ณ กลางเดือนตุลา 2025 เนี่ย ถือว่ามันสะท้อนความเสี่ยงเหล่านี้ไปหรือยัง หรือว่ายังแพงไปสำหรับความไม่แน่นอนที่มีอยู่ครับ
ค่ะ เนื่องจากบริษัทยังขาดทุนอยู่เนาะ การจะไปดู PE ก็ยังใช้ไม่ได้อยู่แล้ว นักลงทุนก็มักจะหันไปมองตัวคูณอื่น ๆ แทน เช่นมูลค่ากิจการต่อยอดขาย หรือ EV sales
ครับ
หรือบางทีก็ดูมูลค่ากิจการต่อยอดสั่งซื้อรอส่งมอบ หรือ EV backlog แต่ก็ต้องระวังนิดนึงนะคะ เพราะ backlog มันยังไม่ใช่รายได้จริงๆ
ใช่ครับ ยังไม่ได้รับเงิน
ค่ะ ทีนี้ถ้ามองแบบนักลงทุนเน้นคุณค่าหรือ VI ที่เขาจะให้ความสำคัญกับความแน่นอน แล้วก็ส่วนเผื่อความปลอดภัยหรือ margin of safety มาก ๆ เนี่ย อาจจะต้องพิจารณาแบบนี้ค่ะ สถานการณ์ปัจจุบัน คือ EOSE เนี่ยยังอยู่ในช่วงที่ต้องพิสูจน์ตัวเองหนักมาก ทั้งเรื่องเทคโนโลยีในสนามจริง การผลิตในสเกลใหญ่ แล้วก็ความสามารถในการทำกำไร ความเสี่ยงด้าน execution ยังสูงมาก ๆ เลย การประเมินมูลค่า การจะให้มูลค่าสูง ๆ โดยอิงจากความคาดหวังในอนาคตอย่างเดียวอาจจะไม่ใช่แนวทางของ VI เท่าไหร่ อาจจะต้องมองไปที่มูลค่าเมื่อบริษัทพิสูจน์ตัวเองได้แล้วเสียมากกว่า
อ๋อ รอให้เห็นผลงานก่อน
ใช่ค่ะ เช่น เมื่อไหร่ที่เริ่มมีกำไรขั้นต้น หรือ gross margin เป็นบวกได้อย่างสม่ำเสมอ แล้วก็สามารถลดต้นทุนต่อหน่วย หรือ cost per kilowatt ลงได้จริง ๆ ตอนนั้นการใช้ตัวคูณ EV sale สัก 2-3 เท่า อาจจะเริ่มสมเหตุสมผลเมื่อบริษัทไปถึงจุดนั้นแล้วนะคะ
ครับครับ
ส่วนเผื่อความปลอดภัย MOS นะคะ สิ่งที่จะทำให้นักลงทุน VI สบายใจขึ้น อาจจะไม่ใช่แค่การดูราคาหุ้นเทียบกับ backlog ที่ยังไม่แน่นอนนะคะ แต่คือการได้เห็นหลักฐานเชิงประจักษ์ของความคืบหน้าที่ชัดเจน อย่างเช่น ข้อแรกเลยคือ gross margin ที่พลิกกลับมาเป็นบวก แล้วก็มีแนวโน้มดีขึ้นเรื่อยๆ อย่างน้อยสัก 2-3 ไตรมาสติดต่อกัน
ครับ อันนี้ชัดเจน
ข้อ 2 คือ ต้นทุนต่อกิโลวัตต์ชั่วโมงที่ลดลงอย่างมีนัยสำคัญ และเห็นชัดว่ากำลังเข้าใกล้ระดับที่แข่งขันได้จริง ข้อ 3 คือ ความสามารถในการแปลง backlog เป็นรายได้และเงินสดได้จริง ๆ ตามกำหนดเวลาที่บอกไว้ แล้วก็ข้อ 4 คือ ราคาหุ้นปัจจุบันค่ะ เมื่อเทียบกับยอดขายที่คาดว่าจะเกิดขึ้นจริงในอีก 12-18 เดือนข้างหน้า หรือ forward sales เนี่ย ควรจะต้องมีส่วนลดที่มากพอ
มี margin of safety
ใช่ค่ะ เช่น อาจจะเห็น EV forward sales ต่ำกว่า 1-1.5 เท่า เพื่อชดเชยความเสี่ยงที่มันยังสูงมาก ๆ อยู่นั่นเองค่ะ
สรุปก็คือต้องเห็นสัญญาณที่ชัดเจนมาก ๆ ว่าธุรกิจกำลังเดินหน้าไปสู่ความยั่งยืนทางการเงินได้จริง ๆ ไม่ใช่แค่ความหวัง หรือเรื่องราวที่ฟังดูน่าสนใจเท่านั้น การจ่ายแพงเพื่อซื้อความหวังเนี่ยอาจจะไม่คุ้มกับความเสี่ยงที่มีอยู่จริง ๆ ครับ นอกจากความเสี่ยงแล้ว ถ้ามองในแง่ดีบ้างล่ะครับ อะไรคือปัจจัยบวกหรือโอกาสที่อาจจะทำให้มูลค่าของ EOSE มันสูงขึ้นกว่าที่คาดการณ์ได้บ้างครับ
ก็มีหลายปัจจัยนะคะ ที่ถ้าเกิดขึ้นจริงก็น่าจะเป็นตัวเร่งสำคัญได้เลยอย่างเช่น การทำ gross margin ให้เป็นบวกได้เร็วกว่าที่คาดไว้ อันเนี้ยจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลยค่ะ ที่พิสูจน์ว่าโมเดลธุรกิจเนี้ยมันทำกำไรได้จริง ไม่ใช่แค่เผาเงิน การไปเซ็นสัญญาระยะยาวกับลูกค้ารายใหญ่ ๆ ได้ โดยเฉพาะลูกค้าระดับโรงไฟฟ้า utility scale สัญญาที่มีผลผูกพันจริงๆเนี่ยจะช่วยลดความไม่แน่นอนของ backlog แล้วก็สร้างความมั่นใจในรายได้ในอนาคตได้เยอะเลย
ครับ อันเนี้ยสำคัญมาก
คล่องลดความเสี่ยงทางการเงินลงไปได้ แล้วก็ถ้าตลาด LDOS โดยเฉพาะช่วง 6-10 ชั่วโมง มันเติบโตเร็วกว่าที่คาด อาจจะมาจากกฎระเบียบใหม่ๆ หรือความต้องการของตลาดที่เน้นเรื่องความปลอดภัย กับอายุใช้งานนานๆ มากขึ้น ซึ่งตรงนี้เป็นจุดที่ EOSE น่าจะได้เปรียบคู่แข่งค่ะ
ถ้าอย่างนั้นสำหรับคนที่สนใจติดตาม EOSE ต่อไปนะครับ ควรจะโฟกัสไปที่ตัวชี้วัดสำคัญอะไรบ้างครับ ที่จะพอเป็นสัญญาณบอกได้ว่า บริษัทกำลังเดินไปในทิศทางที่ถูกต้องแล้ว
ถ้าให้เลือกตัวชี้วัดที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ ที่ต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดในทุกๆ ไตรมาสเลย ก็น่าจะเน้นไปที่ประมาณนี้ค่ะ 1. อัตรากำไรขั้นต้น gross margin ตัวนี้ต้องดูเลยค่ะ ต้องพลิกกลับมาเป็นบวกให้ได้ แล้วก็ต้องมีแนวโน้มดีขึ้นเรื่อยๆ อันนี้เป็นสัญญาณชัดเจนที่สุดแล้วค่ะ ว่าธุรกิจเริ่มทำเงินได้จากการดำเนินงานหลัก 2. ต้นทุนต่อกิโลวัตต์ชั่วโมง cost per kilowatt hour ต้องเห็นชัดๆ ว่าลดลงอย่างมีนัยสำคัญ ตามแผนการขยายกำลังการผลิต เพื่อให้แข่งขันในตลาดได้จริง
ครับ ต้องลดลงเรื่อย
3. ปริมาณการส่งมอบ MWG WH และการแปลงเป็นเงินสด ต้องดูว่าส่งมอบสินค้าได้ตามเป้าแค่ไหน แล้วก็เก็บเงินจากลูกค้าได้จริงไหม อันนี้จะสะท้อนความสามารถในการจัดการกระแสเงินสดค่ะ 4. ความคืบหน้าในการทำตามเงื่อนไข milestones ของเงินกู้ DOE การที่เบิกเงินกู้ได้ตามแผน ก็เป็นตัวบ่งชี้ความเชื่อมั่นจาก DOE แล้วก็ความสามารถในการดำเนินงานตามเป้าของบริษัทเองด้วยค่ะ การเฝ้าดูตัวเลขพวกนี้อย่างใกล้ชิดนะคะ จะช่วยให้เราพอประเมินได้ว่า EOSE กำลังก้าวข้ามความเสี่ยงด้าน execution หรือการลงมือทำเนี่ยไปได้มากน้อยแค่ไหนแล้วค่ะ
ครับ โดยรวมแล้ว EOSE ก็เป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจมากนะครับ กับความพยายามในการนำเสนอเทคโนโลยีแบตเตอรี่ทางเลือก ที่มีจุดเด่นชัดเจนเรื่องความปลอดภัย เรื่องวัตถุดิบ แถมยังมีการสนับสนุนจากภาครัฐ แล้วก็มีโอกาสในตลาด LDES ที่กำลังเติบโตอีกด้วย
ใช่ค่ะ เรื่องราวมันน่าสนใจมาก แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยก็ยังคงเป็นช่วงเวลาของการพิสูจน์ตัวเองอย่างแท้จริงเลยค่ะ บริษัทต้องแสดงให้เห็นให้ได้ว่าสามารถเปลี่ยนจากบริษัทวิจัยและพัฒนาที่มีโรงงานต้นแบบไปสู่ผู้ผลิตเชิงพาณิชย์ที่ทำกำไรได้จริง
ครับ
ซึ่งการวัดผลตรงเนี้ยมันก็ต้องดูที่ตัวเลขผลประกอบการจริง ๆ ไม่ใช่แค่คำมั่นสัญญาหรือศักยภาพที่วาดฝันไว้ในอนาคตเท่านั้น
เพราะฉะนั้นสำหรับนักลงทุนเน้นคุณค่า การประเมิน EOSE ในวันนี้ก็คงต้องใช้ความระมัดระวังสูงหน่อย อาจจะต้องรอให้เห็นสัญญาณเชิงบวกที่มันชัดเจนจับต้องได้มากขึ้น เพื่อให้มีส่วนเผื่อความปลอดภัยที่เพียงพอต่อความเสี่ยงที่ก็ยังคงมีอยู่มากจริง ๆ ครับ
เรื่องนี้มันก็ทำให้เกิดคำถามสำคัญตามมานะคะว่า ถ้าให้เลือกแค่ตัวชี้วัดเดียวเลย ที่จะบอกได้ว่า EOSE ได้ก้าวข้ามหุบเหวแห่งความเสี่ยงหรือ Chasm of Execution Risk เนี่ยไปสู่เส้นทางการทำกำไรที่ยั่งยืนได้สำเร็จแล้วจริง ๆ ตัวชี้วัดนั้นควรจะเป็นอะไร จะเป็นอัตรากำไรขั้นต้นที่เป็นบวกอย่างต่อเนื่อง หรือจะเป็นการเซ็นสัญญาระยะยาวกับลูกค้ารายใหญ่ได้สำเร็จแล้ว อันนี้เป็นคำถามที่น่าคิด แล้วก็ต้องติดตามกันต่อไปค่ะ
ถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้ กดติดตามช่อง TigerReview ไว้เลยครับ และอยากให้ทำคลิปแบบไหนพูดเกี่ยวกับอะไร คอมเมนต์ไว้ได้เลยครับ แล้วเจอกันในตอนต่อไปครับ